ร้านผ้าคามนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็เอา
แต่ละรอบจะหัวมัน
ผ้ามาส่งนะคะ เรามาดูนะคะว่าวัตถุดิบเพิ่นน่ะจะเป็นยังไงมีลายไหนมีแบบไหนมี
เอามาส่งจากจากไหนนะฮึ
เป็นยังไงนะคะ จาก
จาก
สกล
ไหนนะคะ
มุกดาหารค่ะ
มุกดาหารเนาะอุ้ยนี่สีสวยวะ
จากมุกดาหารค่ะ
เราตัดเสร็จเราต้องส่งกรุงเทพ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่นะคะช่องแม่พีกกอกนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
วางเลยค่ะวางเลยครับ
นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะเนี่ย
มันหนักลูก
โอ
เออโอ้้
ขออนุญาตถ่ายด้วยจ้าเด้อ
ค่ะขออนุญาตเด้อค่ะ
อหยังอันนั้นคือตู้เย็นบ่อันนั้นน่ะ
ผ้านะคะ
อืม
จังหวัดของ
ให้ดวงดีเหอะ
อันนี้อันนี้เป็นผ้าคามหมดจ้ะ
ใช่ผ้าขาว
ขายอย่างเด้
มันเป็นผ้าถุงผ้าถุงเป็นผืน
อ๋
อ๋อ
สี่ร้อยผืน
อ
ผ้าถุงที่ตัดสำเร็จแล้วบอกคะนี้หรือยังไง
ยังไม่ตัดก็เอามาให้เราตัด
ยัง
เอามาให้
ไง
โอ
อ๋อ
้
ผ้าเป็นเม็ดมาแล้วค่ะเนาะ
เป็นเม็ดมา
อ๋อเป็นผ้าเม็ดนะคะ
อ๋อเป็นผ้าเม็ด
สิได้เปลี่ยนสี
นี่นะ
มา
ใหม่แล้วเด้อสิคือเสียชื่อใจเทบาทนี่
เออ สีถึกใจประจำลองสิได้เปลี่ยน
สีม่วงม่วงๆเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่า
เดี๋ยวรอดูก่อน
แล้วแกะดูนะว่าสีอะไรนะคะ
ให้เรามาเปิดดูพร้อม
ถ้าลองว่าไม่แน่นะเดี๋ยวถูกใจนะสั่งตัดอีก
เจ๊เจ้าของร้านกันนะคะ
ไม่เป็นไร
ทีนะคะ
ตัวนั้นก็เอาตัวนี้ก็เอา
ใช
เอาทั้งสองเ
่
เอาทั้งสอง
ลยป้าจำลองมาเอาสองสี
อันนี้เป็นเป็นร้านเขาสั่งมาเขาจะเอาไปขาย
อ๋อ
อืม
ค่ะค่ะ เป็นเป็นร้านที่เขาสั่งมาเขาจะไปขายเนาะค่ะเนาะ
วางเลยค่ะ ค่ะ
นี่สิบติดเรื่องจะบ่ตุกแหงก็แท้
แล้วยังให้ประคนพาเก๋เบิ้ง
เจ้าก็สิดูแกะเบิดคู่อันใช่บ่
เอาก็เก๋ให้เจ้าเบิ้งไปซื้อเก๋แต่นั่นเปิ้น
นั่นพุ่นละโอ้สุดยอดเด้อนะเฮ้ย
โอ้ย นกก็ยังบ่เคยเคยเห็นแล้วเอ้ยคนเนาะเออมาเฮิรนจะอุ่นนั่นล่ะเนาะแม่นความ
ป้าป่านนี้สั่งสะดุ้ง
ยังคือชวาด
ป่านนี้ยังคือจวดหวะเออคนมันวะ
เอาจังว่าคือเคยเคยเห็นหน้าบ่น่ะคือเคยเห็นเคยเห็น
เบิ่งแน่อายุเท่าไหร่แล้วฮะนะฮะเจ้านะอายุเท่าไหร่โอ้ช้ำเดียวกับค่อย
โอ้รุ่นเดียวกับปลาลอง
แต่ลาพันหุ่นดีเด้อเด้อเฮ้ย
อืม
เราแข็งแรงเจ้าก็แข็งแรง
ป้า ตีคนยันบุบเด้ออย่าลาว
คนละสไตล์
คนละสไตล์แกเป็นคนไม่ค่อยชอบแต่งตัว
คนละสไตล์ อืมเพิ่นอืม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้เป็นผ้านะคะที่เอ่อเพื่อนสั่งมาตัดนะคะ
เป็นเป็นผ้าเม็ดเนาะค่ะเนาะ
อืม ผ้าเป็นเม็ดเนาะ
ผ้าเป็นเม็ดค่ะ
อ่า
เพิ่นกำลังจะแกะให้เราดูนะคะมีท่านไหนสนใจนะคะ สั่งได้นะคะ สั่งตัดได้นะคะ
สั่งตัดได้เลยค่ะอ่ะพึ่งหน่อยดิ
ค่ะ
พึ่งพึ่ง
เดี๋ยวแอดแอดจะผึ่งให้เบิ่งนะคะ
อ่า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 แม่พีกกอกจะผึ่งให้ดูนะคะ
มันเรื่องอะไรวะกูมีอันนี้ก็ไม่ใส่อุ้ยอีปึก
นั่นแหละ
อันนี้น่าจะเป็นผ้าสองเม็ดใช่ไหมคะนี่
โคตรจะปึกเลยว่ะ
ใช่ค่ะหนึ่งผืน
อันนี้เป็นผ้าสองเม็ดนะคะ
อ๋อ
FC นี่
นี่ค่ะ
อันนี้ผ้ากี่กี่ตะกอคะ
อ๋อผ้าสองตะกร้อผ้าเข็นมือเข็นมือสองตะกร้อ
สองตะกอ
เฮ้ยนี่นะตัดให้พลอยวะคักวะ
เก็บมือสองตะกร้อนะคะ
นี่นะคะ FC นี่
นี่แม่พีแม่พีเป็นพรีเซนเตอร์อีกแล้วนะคะ
ว้า ว แม่พีเป็นพรีเซนเตอร์
เฮ้ยใส่ถืออยู่บ้านทั้งหัวทั้งตีนเนาะ
อย่างงาม
ว้ายมา
บัดนี้
เออถึงเมดถึงเมดใส่ได้
คือเดียวเขายังบ่ทันได้ตัดยาย
นั่นบอก
ทั้งสองทางค่ะ
โอ้ยนะคะสิไปใส่พดุงเพิ่นพิษอีกะโอ้ยเบิดกันอีกแล้ว
โหอันนี้ยิ่งสุดยอด
อันนี้ยิ่งสวยแม่พีสั่งตัดเลยค่ะ
ตัดเป็นเสื้อ
นี่
งามค่ะ
เนาะ
นี่เฮ้ยห้าไปสวนอยู่พุ่นนั่นเนาะ
เฮ็ดเป็นเสื้อเป็นชุดนะไปเดินแบบบ่เลย
เอ้ย เฮ้ยสุดคือสุดแม่ผู้ใหญ่เธอคล้ายๆสีคล้ายๆเดี๋ยวเด้อเฮ้ย
อืม นี่พอดีห้าไปสวน
อ่าอันนี้ให้งามไหมพี่
แม่ความสั่งตัดเอาเลยเฮ้ย
ผ้าอะไรคะอันนี้นะผ้ามัดหมีหรือผ้าอะไร
อืม
ถ้ามันมีย้อมคาม
ผ้ามัดหมีย้อมคามนะคะ
อันนี้คือผ้ามัดหมี่ย้อมคามนะคะ สีเดียวกันหมดเลยบอกค่ะสะอัน
อืม
มันมีอันมันมีมันมีสี่ร้อยผืน
สามสี่ถุง
ก็อย่า
มันมี
อ๋
ดอกเอาเท่านี้แหละอืม
อ่ะสีนี้สองสีนี้สอง
อ
สีเดียว
สองห่อสีนั้น
ค่ะ
มันมีสีเทาสีกรม
นะคะ FC ท่านไหนสนใจก็สั่งตัดได้เลยค่ะเด้อเอาน้องพลอยไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยสิคะ
น้องพลอยลองลองมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้แม่หน่อย ไป
ไหนเมื่อกี้นี่นะ
เออ นี่แหละ
นี่อันทำเหมือนแม่ทำนะลูก
คุณแม่อันเป็น
สนุ่งไปเลย นุ่งไปเลย
นุ่งไปเลยว่าฉัน
ไอ้พลอยนุ่งไปเลย เอาคือยาวแต่ว่า
ตูมเลยนะตูมเลย
แมนตุ้มเลยนะภาษาพุทไทยตุ้มนะคะภา
ตูมเลยว่าฉัน
ภาษาไทยก็คืออ่ะใส่เนาะตุ้มเนาะนุ่งเออนั่นเออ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 แมนแมนแมนจ้ะ
เอาแบบนั้นมาจ้ะ
เออเพิ่นจัด
แล้วหันหน้ามานะคะ
อย่าให้มันรุดเดี๋ยวลูกเอ้ย
ต้องต้องมีเข็มกัดได้เนาะต้องมีเข็มกัดได้
เนี่ยเนี่ย เบิ่งเน้นเราเอ็ดเป็นเด้อเฮ้ยเราเอ็ดข้าวเดียวเนาะเนาะเฮ้ยเนาะ
เออ แล้วแต่งสวยเด้เนาะ
อืม
ต้องมีเข็มกัดมากัดด้วย
ผู้เอ็ดเป็นกับผู้เอ็ดไม่เป็นนะเฮ้ย
อืม
จะรูปอะไร
รูปอีหยังเนาะบ้านนี่มาหันหน้าหันหลัง
นี่นะคะน้องพลอยก็กำลังเป็นพรีเซนเตอร์กับอันผ้าย้อมคามนะคะ
อืม
เอาซื้อซื้อแล้วเอา
งามประล้ำประเหลือ
อืม
โอน
บ่เป็นผู้นี้บ่ขี่รถอันไฟฟ้าเพิ่นน่ะยายลอง
อะไร
เอาให้ชิงชิงไงเลยลูก
อ่ะน้องพลอยหัน
มันขี่บนคู่คน
เอ็ดชิงชิง
น้องพลอยหันมาหาพี่นวลหน่อยแล
ไอ้ที่ที่จ้างไปอัน
้ว
อันนี้
นั้นก็
เอ้
หันเงยหน้าขึ้น
อ้าวทำ
ยสวยสวยสวยค่ะ
รุดแล้วพี่ บดึงขึ้นเลยเพื่อนผ่านบจับให้
รุดแล้วอ่ะฉัน
นี่ นี่
นี่นะก็ไปตัดนะคะก็สวยนะคะ FC
ลาย ลายลายนี้สวยนะคะ
จับเอาลูกนี่
อืมเหมาะเหมาะกับ
อันนี้เป็นผ้าสองตะกอนะคะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนุ่งผ้าถุงธรรมดาก็ได้จ้ะ
เหมาะกับสาวภูไทยนะคะ
เอ็ดนุ้งนี่
พี่
เออนุ่งธรรมดาก็ได้ค่ะนุ่งธรรมดา
จ้าเอ๊ะผ้าถุงธรรมดาก็ได้
เกี่ยว
ก็ได้
เอ๊ะเอ๊ะพ่อเอ๊ะเอ๊ะเสือเสือฝอนเบิ่งจัก
เลยเออ
ใส่ได้หมดนะคะสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่สำหรับอ่าผู้เฒ่าผู้แก่ก็ใส่ได้หมดนะคะ
หน่อย ใช่ อ่าแล้วก็พับลงจ้ะพับเอวลงเลย
เอา
คือเป็นลายเอกลักษณ์ของคน
พลอยพลอย
เอาอันนี้พอ
ภูไทยคนย้อนะคะทางบ้าน
อย่าไปพูดอีก อย่าไป
แม่พี่
เรานะคะเด้อ
พลอยพลอยอย่าไปอีก
น้องพลอย
เร็วๆเอา
มาดู อ่านี่นะคะนี่เด็กก็ใส่ได้สวยมากเลยนะคะ FC
งามนะคะ เด็กก็ใส่
เอาลำ
นี่
ได้สวยเหมาะเหมาะค่ะ
ลำลำปูปริจิตบ้านนี้
อันยวกจังไง
ยวกยวก
ยวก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 ดูสิคะ
ยวกยวก แล้วทำ
ไม่อย่าง
ลูก
ไม่ได้ เอาก็ทำท่ายวกแป๊บนึงแหละลูก
เออถ้ายวกยวกนิดหน่อยนะลูกเหมือนแม่คุณแม่พีทำเมื่อกี้นี่น่ะ
ลองจีบมือลองดูสิ
เออเพิ่นเขินนะ
ไม่ไม่ต้องขยับขาลูกหนูก็ทำแค่มืออย่างนี้
เอายืนยืน
ค่ะ
เฉย
ยืนให้เห็นเสื้อผ้า
นี่นะคะ
ๆอ่า
วัตถุดิบของเรา
ค่ะ
อ่ะลองทำลองทำทำท่ารำท่านี้เลยลูก
ค่ะสำหรับขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เออแค่ลองเชฟเชฟดูเฉยๆลูกอันนี้น่ะ นี่นะคะ สวยมากนะ เป็นผ้าสองตะกอนะคะ
สวยว่ะ
นี่นะคะ
อืม สวยนะไอพลอย
ลายสวยมากเลย
โอ้เพิ่นจะขี่จักรยานพระเอกน้อง
นี่นะคะพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ
อ่า
นี่ค่ะ ก็สามารถอุดหนุนกันได้นะคะ FC.